สวัสดีครับน้องๆชาว Roblox ทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันใน map Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จะมาแชร์เทคนิคการลง อ่า Legend Stage ของ Shadow ระดับ Challenge นะครับผมในหน้าตาด่านก็จะเป็นแบบนี้นะนี่ Shadow ระดับ Challenge นะครับ เงื่อนไขมันคือ การที่เราจะ ตั้งตัวละครด่านนี้ได้ เราต้องเลือกตัวที่เป็นของ Shadow Event เท่านั้นนะ ถึงเราจะเล่นได้อะถ้าเราเอาตัวอื่นไปเราจะตั้งไม่ได้ ยกเว้นตัว support เช่นตัวทำเงินตัว buff อะไรเงี้ย สามารถเอาไปได้นะ พวกเมอร์ลิน buff ระยะน้องโล่ตัว ทำเงินอย่างเงี้ยเนี่ยไอดอล เดนจิอ่าอันนี้อะไรพิมพ์เหรอ เราก็สามารถเอาเข้าไปตั้งในด่านนี้ได้นะ นี่ตัวหลักๆ damage เราก็จะเป็นตัวนี้เลย นี่เป็นตัวนี้นะ วิธีการดูว่า Shadow Event มีตัวอะไรบ้าง กดมาที่นี่ Unique ตรงนี้นะ แล้วก็กดมาที่ อันนี้เนี่ยสีเขียวๆเนี่ย พอดีพี่ออกเสียงไม่ถูกพี่ก็เลยขอยังไม่พูดแล้วกัน เดี๋ยวออกเสียงเก่งๆเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยพูดภาษาอังกฤษอ่ะ นี่ครับนี่เราก็เลือกดูนี่ Shadow Event แล้วก็กดอีกรอบหนึ่งนี่มันจะบอกว่าตัวไหนสามารถเอ้ยไม่ใช่ตัวไหนที่มี อ่าเนี่ยของ Shadow Event เนี่ยก็จะมีตัวประมาณนี้ ที่สามารถเอาไปตั้งในโหมดอ่า Challenge ได้นะนี่ damage เราก็จะเป็นแค่ตัวนี้ตัวเดียวตัวหลักเราเลย นี่นะ ตัวหลัก เอามาเป็นยืนเป็น leader เลยเพิ่ม damage ร้อยสิบแล้วก็ลดค่าก่ออ่าค่าสร้างตั้งตัวละครลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะมี status ของพี่ก็จะประมาณนี้นะใครรีได้กว่านี้ก็อาจจะเล่นง่ายกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าประมาณประมาณนี้ก็เล่นผ่านแล้วนะ พี่ test มาละรอบหนึ่งผ่าน ตัวอื่นก็เป็นตัว sup เป็นตัว support ตัวทำเงินสองตัวตัว heal ป้อม ถ้าน้องๆกลัวบ้านแตกก็เอาตัว เอาตัว heal ไปอีกตัวหนึ่งก็ได้นะ เอาตัว heal ไปเพิ่มก็ได้ไม่มีปัญหา ถ้ามีแบบน้องโล่ก็เอาน้องโล่ไปอีกก็ได้นี่เอาไป heal อีกก็ได้ หรือจะเอา buff ระยะจะทำให้แบบ ตีไกลขึ้น ก็ใส่ไปก็ได้ ตามสะดวกเลยถ้ายิ่งใส่ตัวไปเยอะก็ดีเพราะว่าเงินเราเหลืออยู่แล้วเราสามารถอัพ อัพได้สบายๆอยู่แล้วแต่ว่าแค่สี่ตัวนี้ก็โอเคละมีตัว damage หนึ่งตัวที่เหลือก็ heal ทำเงิน อ่ะเริ่มกันเลยดีกว่า นี่นะครับผมโหมด Shadow นะ Legend Stage ระดับ Challenge นะนี่ Challenge อันนี้พี่เล่น test ไปแล้วมันผ่านไงเนี่ยมันก็เลยได้ถ้วยมาแล้ว อ่ะไปดูวิธีการตั้งแล้วก็เล่นกันดีกว่า อ่าพอเราเข้าเกมแล้วนะเราจะเล่นกันที่ ตรงนี้นะนี่อันนี้คือทางออกเราจะเล่นตรงโขดหินตรงนี้นะ อ่ะมันจะ ทำ damage ได้ดีที่สุดละตรงเนี้ย มาถึงเราก็ตั้งตัว damage ไว้หนึ่งตัวนะเนี่ยเป็นน้องธนูตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็วางไอดอลห่างๆหน่อยนะตั้งไว้ห่างๆหน่อยแต่ว่าเอาพอแบบ buff ได้ก็พอตรงไหนก็ได้ตามสะดวกเลยยิ่งตั้งห่างก็ดีเพราะว่าตอน wave บอสออกมาบอสมันจะกระโดดมาตีเลยใช่ไหมล่ะถ้ามันกระโดดมาตีไอจังเนี้ย ตัวที่ทำ damage เราอ่ะมันก็จะโดน stun ไปด้วยก็แนะนำให้ตั้งห่างๆไว้ก็ดีพี่จะตั้งไว้ตรงนี้เลยห่างๆแต่ว่าเราสามารถกดอัปเกรดได้ง่ายๆไม่ยุ่งยาก โอเคกด ready นะแล้วก็กดเล่นสักคูณสองหรือคูณสามก็ได้ ถ้าเรา ถ้าเราแบบไม่รีบก็เล่นคูณสองก่อนก็ได้ ถ้าตั้งตัวละครเสร็จแล้วค่อยค่อยเล่นคูณสามก็ได้ แต่ว่าไม่แนะนำให้เล่น auto skip นะ เพราะว่าเราจะได้เงินจากเดนจิไม่คุ้ม เราก็เล่นคูณสองไปก่อน แล้วก็อัพอัพเดนจิ อัพเดนจิไปเรื่อยๆอ่ะตันสักตัวหนึ่งก่อน damage หนึ่งตัวมันมันกันไหวอยู่แล้ว มันเป็นตัวติดตีติดพิษไง มันจะมีตัวเหมือนตัวหลุดไปอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ติดพิษตายอยู่แล้ว แถมดีด้วยมันทำให้เราฟาร์มเงินจากเดนจิเพิ่มได้อะ อ่าเห็นไหม มันตีติดพิษพอดีมันมีสัญลักษณ์พิษอยู่บนหัวพอดีเนี่ยตัวนี้มันเป็นตัวพิษไง นะเนี่ยเหมือนจะหลุดใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ติดพิษ เราก็ได้เงินเราก็ระหว่างนี้เราก็ได้เงินจากเดนจิ แต่ไม่ต้องซื้ออาหารนะเก็บไว้ก่อนเนี่ย โอเคเนี่ยแล้วก็เก็บ damage เนี่ยปุ๊บโอเคอัพตันหนึ่งตัวแล้วนะเดนจิแล้วก็ปล่อยไปนะมันก็ตายของมันเองเห็นไหมดูไปถึงนู่นละเห็นไหมนะเรียบร้อยมันก็ตายแล้วเราก็อัพอัพเดนจิไป อัพเดนจิให้ตันตัวที่สองแล้วก็มามาวางตัวเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะ เดนจิตัวที่สองใกล้ตันละเรารอเงินเด้งก่อน โอเค แล้วก็รอเงินเดนจิตันสองตัว รอเงินตั้ง damage เพิ่มอีกตัวหนึ่งแต่ตั้งห่างๆกันหน่อยนะ แล้วก็มาอัพเดนจิต่อตัวที่สาม โอเคซื้ออาหารด้วยนะอย่าลืมอย่าลืมแล้วก็วางตัว damage เพิ่มอีกตัวหนึ่งวางชิดๆตัวตัวริมซ้ายเลย เนี่ยเห็นไหมมันมอนมัน stun ได้นะพวกเนี้ยมันวิ่งมาแล้วมัน stun เราก็อัพตัว damage ถึงขั้นตีลายนะให้มันตีเป็นเส้นตรงอ่ะเนี่ยประมาณขั้นสี่อ่ะ อ่ะขั้นสี่ตีเป็นลายแล้วเราก็มาอัพไอดอล เนี่ยอัพไอดอลให้ตันแล้วก็รีบวางตัวฮิวป้อม ถ้าเราวางช้าเดี๋ยวเลือดไม่พอไงเดี๋ยวบอสมันตีบ้านแตกก่อน โอเคเห็นไหมมันหิวละ ก็ให้อาหารไป ทยอยให้อาหารไปเรื่อยๆทีละนิด อย่าซื้อเยอะเดี๋ยวไม่มีเงินอัพตัว ซื้อทีละสิบพอ ช่วงแรกมันมันมัน มันต้องประหยัดแล้วเอามาลงที่ไอดอลก่อน ไม่ต้องกลัวหลุดนะมันตีมันตีทันอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะโดน stun บ่อยนี่แหละ มอน stun เยอะ พอเวลามันตายมันจะระเบิดไง โอเคใกล้ตันละ นั่นแหละประมาณเวฟสี่นี่ก็น่าจะตันแล้วแหละ ถ้าเราไม่ซื้ออาหารเยอะเกินไปนะ ประมาณนี้ก็น่าเล่นคูณสามได้แล้วแหละ ถ้าใครมีคูณสามก็เล่นคูณสามก็ได้นะ แต่ว่าพี่จะเล่นคูณสองให้ดูเพื่อความแบบ เพื่อความชัวร์นะ เงินตันแล้วก็วาง วางตัวลบ debuff ห่างๆหน่อยก็ได้ แล้วเราก็อัพไปเลย เพราะว่าพอเราอัพเกรดไประยะมันก็จะคุมตัว damage เราอยู่แล้ว ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปตั้งใกล้มากก็ได้ เวลาบอสมันมาตีตัวฮิวป้อมเราเงี้ย เราจะได้แบบ ตัว damage เราจะได้ไม่โดน stun ไปด้วยไง อืม แล้วก็ตันแล้วอีกสองขั้น อย่าลืมให้อาหารด้วย โอเค แล้วก็กดนี่ กด buff ไปด้วย กดลบ debuff ใส่ให้ไป โอเค ตันละ แล้วก็มาอัพตัว damage ให้ตันทีเนี้ย อัพให้ตันสามตัวเลย เพราะว่าเงินเหลืออยู่แล้ว เพราะเราเอาตัว damage มาแค่หนึ่งตัวไง มันมันประหยัดเงินได้เยอะ อัพให้สุด นี่ มันมี buff เติมเติมอาหารด้วย เราไม่ต้องให้อาหารเลยก็ได้นะตัวเนี้ย มันมี buff เพิ่ม damage คูณสามเห็นไหม แล้วก็แถม รี stamina ให้เต็มอีก เรื่องอาหารมันก็จะประหยัดไปได้ แต่ซื้อเผื่อไว้ก็ได้ เผื่อมันแบบ ให้ไม่ทันอะไรเงี้ย อัพให้ตันสามตัวเลย โหมด challenge มันต้องใช้ตัวเฉพาะไง มันไม่ใช่ว่าจะเอาตัวไหนมาเล่นก็ได้ไง ต้องเล่นตัวที่มี อ่า เขาเรียกอะไรอะ ออกเสียงไม่ถูกเหมือนกัน ที่มันมี Shadow Event อะ อัพตันสองตัวละ มันอัพตันแล้วมันจะตี Full เอ โอ อี ไงเห็นไหมเนี่ย เราสามารถเอาตัว sup มา sup เพิ่มได้นะ อย่างเช่นเมอร์ลินอย่างเงี้ยใช่ไหม เอาเมอร์ลินมา buff ระยะ มันอาจจะเพิ่มถึงหน้าบ้านมอนเลยก็ได้ มันอาจจะแบบตีถึง ตีถึงนู่นเลย ขยับไปอีกอะ อาจจะได้กว้างขึ้นเงี้ย มันก็จะได้ทำ damage ได้คุ้มๆ หรือว่าจะเอาน้องโล่มาฮิวบ้านเพิ่มอีก เพราะว่าแบบบางคนแบบกลัวไม่ผ่านอะไรเงี้ย กลัวบ้านแตกก่อนก็เอามาฮิวเพิ่มก็ได้ มันก็จะเล่นง่ายขึ้น เนี่ยมันเหลืออีกสองช่องอะเอามาตัว buff มาใส่อีกก็ได้ ช่วยให้เล่นง่ายขึ้น เพราะว่าตัวนี้พิษแรงมาก เห็นไหมอันนี้ก็เสร็จละสามตัว ก็รออาหารมันใกล้หมดแล้วค่อยกด buff ก็ได้ เพราะว่าตัวนี้มันก็เคลียร์มอนไหวอยู่แล้ว ช่วงนี้เราก็ฟาร์มเงินไปซื้ออาหารติดตัวไว้สักนิดสักหน่อย เผื่อไว้เผื่อไว้ ตัวนี้ก็จะล้าง debuff ให้เวลาโดน stun มันก็จะ หาย stun แล้วระยะมันถึงไงเห็นไหม มันถึงโค้งนี้พอดีอะ เนี่ยโค้ง โค้งหน้าบ้านพอดีมันก็จะ ทำ damage ก่อนที่มอนจะมาถึงตัวเรา ถ้ามันหลุดไปมันก็ยังติดพิษ กว่าจะมาถึงอีกรอบนึง วนมาอีกรอบนึงมันก็โดน damage สองรอบแล้วอะ อืมแล้วเนี่ยอาหารมันใกล้หมดแล้วก็กด กด buff ไปเลยก็ได้ อาหารมันก็จะเต็ม แล้วกด auto ไว้ด้วยนะ เนี่ยพอเรากดอาหารมันก็จะเต็ม แถม damage คูณสามเห็นไหม damage ตัวละแปดแสนอะติดพิษอีกเท่าไหร่อะกี่เปอร์เซ็นต์นะ ห้าเปอร์เซ็นต์อะของ damage อะสามวิอะ เนี่ย คลาสสิกติดตัวค่อนข้างดีตัวเนี้ย แถมค่าตัวไม่แพงด้วย แต่อีโวนานหน่อยนะ ใครจะทำก็ทำทำไว้ได้ใช้แน่นอน มันเป็นตัวตีติดพิษที่ดีอะ แถมมี buff damage ด้วย นี่เหมือนพี่จะลืมกด buff ไอดอลนะเนี่ย ลืมกด auto โอ้โห ว่าอยู่ทำไม damage ไม่แรง อย่าลืมกดกันด้วยนะ buff ไอดอลอะ auto อะ ไปแล้วก็เก็บเงิน รอบอสออกมา เล่นคูณสามก็ได้นะตอนนี้ไม่มีอะไรละ ปล่อยไหลเลย ยาวๆ ถ้ามีคูณสามก็กดคูณสามไปเลยก็ได้นะ จะได้จบไวๆ อ่า เตือนอีกอย่างหนึ่งคือตอนบอสเหลือเลือดใกล้จะครึ่งหลอดแล้ว เราเล่นเป็นคูณหนึ่งนะ เราจะได้ตั้งตัวละครทัน เพราะไม่งั้นถ้าเราเปิดคูณสองคูณสามไว้บอสมอนมันอาจจะวิ่งเลยเราไปก็ได้ไง เพราะเราจะเล่นทำ damage อยู่ตรงหน้าบ้านอยู่แล้ว ระหว่างนี้ก็เช็คไปก่อนว่าเออลืมอัพอะไรหรือเปล่า เช็คเช็คไป wave สิบปุ๊บ เราก็ดูเลือดบอสเหลือประมาณแบบสมมติมันมีเก้าสิบล้าน มันเหลือประมาณสักห้าสิบ หรือสี่สิบ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดเนี่ยเราก็เปิดคูณหนึ่งเลย เราจะได้ตั้งตัวละครใหม่ทันนะ เพราะว่าตอน บอสเหลือเลือดครึ่งหลอดอ่ะมันมันจะระเบิดไง มันจะ เขาเรียกอะไรมันจะลบตัวละครเราออกทั้ง map อะเราก็ต้องรีบวางใหม่ไงเงินก็เหลือ จะเอาตัวมา sup เพิ่มเพื่อให้เล่นง่ายขึ้นกว่านี้ก็ได้ ก็จะก็จะได้สบายสบายขึ้นกว่านี้หน่อย เมอร์ลินน้องโล่อะไรเงี้ย เนี่ย เก้าสิบ เอ็ม เนี่ยบอสมันจะกระโดดไปกระโดดมาเห็นไหมมันจะมา stun ตรงนี้ที่พี่ตั้งห่างไว้เพราะอะไรพอเวลามันมา stun ตรงเนี้ย บางทีมันอาจจะไม่โดนลูกน้องเราไงไม่ใช่ดิมันอาจจะไม่โดนตัวละครเราจะทำให้ตัวละครเราติดได้ตีฟรีอ่ะตอนมันกระโดดมาใส่อ่ะเห็นไหมเนี่ยมันกระโดดมาตรงนี้ กระโดดไปข้างหลัง กระโดดมาตี กระโดดไปกระโดดมา Shadow อ่ะ มันจะทำให้ลูกน้องเราได้ตีฟรีอย่าลืมนะ ใกล้เหลือครึ่งหลอดอย่าลืม ปิดคูณสามนะ หรือว่า โอเคครับหลังที่จบแล้วก็หมด Shadow Challenge ใครยังไม่ผ่านก็ลองไปเล่นดูได้นะ ง่ายๆ Challenge สำคัญก็คือ มันให้ใช้ตัวละครเฉพาะด่านเท่านั้นอะ นี่ Shadow Event เนี่ยตัวละครมันค่อนข้างมันก็เยอะอยู่นะแต่ว่าเอาไปทุกตัวไม่ได้หรอกเงินมันจะอัพไม่พอ ตัวดีไป อีโวกันมาได้ ถ้าใครอยากลงผ่านอะโซโล่ได้เลย โอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยแล้วก็อย่าลืม ติดตามคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวมีเทคนิคอะไรจะเอามาแชร์เอามาบอกกันแล้วกัน ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย